สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่
อยู่กับช่องแซมวิ่ง อยู่กับช่องแซมแลนด์ครับ
เอ๋เมื่อกี้ใครมาหา
เมื่อกี้
ผู้ช่วยครับ
มาหาทำไม
ผู้ช่วยเข้ามาหาอยู่ที่บ้าน
ฮะ
เขามาถามว่าไอ้เรื่องที่ว่าไป ไป
ช่วยน้องต้นหอม
ช่วยน้องต้นหอมอ่ะ ไปสร้างบ้านทำบุญให้น้องต้นหอมมันอ่ะ
อืม
เขาเพิ่งมาเห็นคลิป
อืม
เขาเพิ่งมาเห็นคลิปแล้วก็ทีนี้เขาเอาคลิปอ่ะก๊อปมาแล้วลงในกลุ่ม
กลุ่มไลน์
กลุ่มอะไร
กลุ่มไลน์ในอำเภอเลย
อ๋อ
นี่แหละ
ไหน
นี่มีหลักฐานนี่
อ๋อมีหลักฐานด้วยบ่
ใช่
มี
ไหนเพิ่มแสงหน่อยดิ
แป๊บหนึ่ง
อ๋อ เอามาเพิ่มกลุ่มในกลุ่มไลน์อำเภอ
แมน
ครับ
คลิปใครจ๊ะ
คลิป
คลิปบักตอละ
อ๋อคลิปบอกต่อบ่
คลิปผม ไหนอันไหนล่ะ โอ้คุยกับสาวเยอะจัง
คลิปไหนอ่ะ
โอ้ยระดับไหนแล้วเขา
โทรศัพท์ก็ช้าช้าเนี่ย
ทุบแม่งทิ้งบ่
โทรศัพท์เนาะ
โอ้
ไหนอ่ะ อ๋อไหนไหนก็ดูหน่อย
นี่ครับนี่
เขาว่าไง
นี่ครับ
อะไรเนี่ย
นี่
อ๋อ คลิปนี้นะ
ใช่
ใช่
อ๋อ คลิปพี่เลยนี่เนาะ
ครับ
รบกวนเช็คให้หน่อยครับว่าเป็นลูกบ้านตัวเองไหม บออะไรเนี่ย บอแจ้
อันนี้ก็คือ
อ๋ออันอื่นวะ
อันนี้ก็คือเขา
คนคนที่ว่าไอเนี่ยเขาเจอแล้ว
อ๋อ
เขาว่าเขาเจอแล้วว่า เขารู้ตอนแรกเขาไม่รู้ไง
เออ
ว่าเป็นผม
เออ
บ้านนี้แต่นี่คือกลุ่มอยู่สายสายโทรสอง
ไหนไหน เออ
นั่นแหละ
แล้วเขาว่าไง
แล้วเขาก็เลย
เข้ามาหา
เข้ามาแล้วพาผู้ชายคนนั้น คือผู้ชายคนนั้นก็ทำงานอยู่
อำเภอ
อำเภอ
เออ
ทำงานอยู่อำเภอแล้วทีนี้เขาก็เลยมาถามเรื่อง ถามเรื่องไอ้ที่ว่าน้องเขาขาดเหลืออะไรนี่แหละเขาก็จะได้ช่วยอะไรแบบนี้นะ
อืม อ๋อ
มีมี
พออำเภอ พอเรื่องไปถึงอำเภอ
แล้วก็
ครับ เพราะเรื่องเพราะเรื่องก็กลุ่มไลน์เนี่ย มันไปอยู่ในอำเภอเลย
อืม
กลุ่มไลน์เนี่ย ถ้าใครเห็นมีอะไรส่งมาปุ๊บเขาก็จะไปอยู่อำเภอหมดเลย
เออ รู้ทั้งอำเภอเลยทีนี้
รู้ทั้งอำเภอเลย
รู้ทั้งอำเภอเลย
ตอนแรกอื่นยังไม่รู้เนาะ
ครับ
ครับ
แล้วทีนี้มันมีคนก๊อปคลิปอ่ะ
อ๋อ อืม
มีคนก๊อปคลิปเอาไปลงในกลุ่มไลน์อ่ะ
อืม
แล้วทีนี้ พอคนทางนั้นเห็นปุ๊บเขาก็เลยส่งคนมาดู
อ๋อที่คนที่มาดูตะกี้นะ
ส่งคน
ครับผู้ช่วย
นั่นแหละ คือคนผู้ชายนั่นน่ะ
เขาคือใคร
คนผู้ชายนั้นที่ว่าเขาอยู่ใน
อ๋อทำงาน
ที่ทำงานอำเภอแหละ
อ๋อเขาให้มาสืบ
เขาเลยลงมาดู
คอยมาสืบดูว่าไอ้เนี่ย
นั่นแหละ
เขา
เป็นใคร
อ๋อเขา
แล้วก็เขาก็ ไปหาผู้ช่วยก่อน
อ๋อ เขาไปหาผู้ช่วยแล้วเอารูปไอ้ต่อให้ดู
ตอนแรก
ใช่
นั่นแหละ
เอารูปไอ้นี่คือใคร
ครับ
ใช่
อ๋อ แล้วผู้ช่วยก็พามาบ้านนี้
ครับ
ใช่
และ
ผู้ช่วยเขาก็รู้ว่าผมอ่ะอยู่บ้านนี้เขาก็เลยพามา
เออ อืม อืม
เลยพามานี่แหละ แล้วก็ถามเรื่องบ้านน้องต้นหอมมันแหละ
เออ แล้วเขาเป็นอะไรทีนี้ เขาอยากช่วย
เขาอยากช่วยมีคน
เขาอยากช่วย
อ๋
ใจบุญเห็น เห็นคลิปนี้
มีคนใจบุญมีคนใจบุญเห็นคลิปนี้ไง
อ
แล้วเขาบอกว่าเขาจะช่วยอ่ะ
อืม
แบบถ้าบ้านน้องขาดเหลืออะไรปุ๊บเขาก็ไปบอกเขาแล้วก็เขาก็จะอันนี้มาให้อะไรแบบนี้นะ
อืม อื ม
น่า น่าจะเป็นเรื่องไฟบ้านนั่น
ไฟแหละ
อ๋อ ตอน
น่าจะเดินไฟ
ตอนนี้ เออ เนาะ
ใช่
ถ้าขาดเหลืออะไรเดี๋ยวเขาน่าจะประสานกันไปแหละเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
อืมดังถึงอำเภอแล้ว
แหมผมก็ตกใจเนาะ
เออ ตอนแรกขี่รถมา
เออ ผมก็ตกใจเนาะก็คิดว่าแต่เข้ามาอันนี้ทำไมเนาะ
เออ มาจับไอ้โตหรือเปล่าวะ เอ
<laughs>
อ
โอ้ยเอาคลิปนี้ เอาชื่อคลิปนี้ไปไปตั้งว่า วัยรุ่นกัมพูชาเกือบโดนจับแล้ว
เกือบเกม <laughs>
ใช่อ่ะ
<laughs>
<laughs>
เออ
อืม
คือกลุ่มไลน์เนี่ย กลุ่มไลน์ที่อยู่ไอที่ไอตองมันให้ดูนี่น่ะ
อืม
กลุ่มไลน์นี่มันอยู่ของสายโทรสอง
อืม
แล้วทีนี้ฝั่งสายโทรสองอ่ะเขาก็เลยส่งไปทางนู้นหรือเปล่า มันมีคนอยู่ในนี้อ่ะ
เออ
อ๋อ
ส่งก๊อปคลิปไปแล้วก็ส่งไปนู้น
ส่งไปในในกลุ่ม
อ๋อ
ส่งไปที่
ไลน์อำเภอ
ส่งไปที่กลุ่มไลน์อำเภอ
อ๋อ เออ
ของอำเภอ
นั่นแหละ
เผื่อบางคนเขายังรู้ไม่หมดไงอะไรแบบนี้น่ะ
อืม
อืม
อ๋อ เขาก็อยากอยากช่วยเนาะ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
เห็นหน้าเสี่ยต่อปุ๊บเข้ามาหาเสี่ยต่อถึงบ้านเลยอะเห็น
ใช่
<laughs>
หน้าปกเนาะ
ผม
รู้เลย
ผมกลับมาจากงานศพใช่ไหม
เออ
ไอ้เพื่อนผมมันมันทักมา
อืม
พ่อพ่อผู้ใหญ่บ้านสายหนึ่งอ่ะเขาให้ทักมาถามผมว่า
อืม
ไอ้ต่ออะมันไปช่วยใครตอนไหน
อืม
แล้วผมก็ว่าหึช่วยอะไร งานศพบอกผมว่า โอ้ยไหนเอาไอ้ภาพกลุ่มไลน์มาดูดิอ๋อไอ้ที่ไปช่วยน้องต้นหอมนะโอ้ยคลิปนานแล้ว
อ๋อ ที่ซื้อมาม่าซื้ออะไรไปให้แกนะ
นั่นแหละ
อืม นั่นแหละ
คลิปนานแล้วอันเนี้ย
อืม
ปุ๊บทีนี้มันมีคน
ปุ๊บสักพัก
คนไม่รู้ไง
สักพัก
คนไม่เห็นไง
อืม
เขาเพิ่งเอาคลิปเนี่ยก๊อปลงไป
อันนี้มาถามไอ้เรื่องน้องที่ว่าไปช่วยน้องต้นหอมแหล้วเขาจะไปช่วยอีกอีกแรง ไม่ได้มีอะไรหรอก
เออไปปั้มลูกสาวเขาเองนี่
โอ้ดูอ่ะดูพูด <laughs> ปิดปิดปิดคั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 ด <laughs> ไม่
เออ <laughs> จริงไหม ปั้มลูกสาวเหรอเขามาหลอกถามเองหรือเปล่า
<laughs>
อืม
เฮ้ยไอ้นี่ก็มันโทรไปหาผมแบบท่าทางตื่นตัวเนาะผมก็ว่าเอ้า
อืม มีคนมาหา
มีคนมาหามีคนมาหาผมก็บอกเอ้าใครมาหาอีกวะ
อืม
บอกว่าผู้ช่วยผู้ช่วยมาด่วนเลย
อืม อะไร
เมื่อวานใครบีบแตรใส่
บีบแตรใส่ใคร
ดีม
ฮะ
ดีมอะครับอะ
แดดร้อนไม่เห็น
ใครตู่ยังไม่ได้ขับดีมเลย
ตอนที่พี่ไอ้นี่นะ
พี่ยังไม่ได้ขับดีมเลย
ขับรถตะขับรถพ่อพี่ไป นพานอะ
เออ
ลงเนินพอดีอะ
เออ
วันนี้บิดแต่ใส่อะ
พี่ยังไม่ได้ขับซูเปอร์คัพเลย เอ็งขับแป้งแบบนี้สาวที่ไหนจะรักเองวะ ฮะ
ห่วย
ไอ้นี่นี่
อย่าว่าแบบมันเนอะมันมีแล้วดิ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ก็แย่งเลย ขอแย่งได้ไหม
<laughs> ขอแยกได้ไหม
แย่งสาวเองได้ไหม ทำไมตู่ไหนขอดูรูปสาวหน่อยดิ
ฟ้องพี่น้ำฝนเลย
แก๊งหนูมีเยอะเด้อ
ฮะ
แก๊งหนูมีเยอะเด้อ
สาวเองมีเยอะ เด็
แก๊งแก๊งแก๊ง
เอ๊ะเองจะมาต่อยพี่บ่
อย่า
ฮะ แกงเองมีเยอะ อู้ไอ้ต้นกล้าอะไรนั่นนะ <laughs> ฮะ ไอ้เตอร์นั่นนะ โอ้ไอ้เตอร์มันมา ไอ้ต้นกล้ามันมาเป็นลูกน้องพี่หมดแล้ว
โล
แกง
เมื่อวานมันก็ไปกับพี่ทั้งวันเลย
อะไรนะ
เป็นเขารับตัวเป็นลูกน้องแล้วไอ้ต้นกล้าน่ะ
นี่
นู่นน่ะ ไปเอาในรถดีกว่า
กินวะ โอ้นี่นะรถนี่ป้า
เออ เอามา เอามาให้หมดนั่นแหละ เออ ไอ้ต้นกล้าไปไหนวะ ฮะ
เชื่อพี่กินคนเดียวไม่หมด
ฮะ ต้นกล้าไปไหน
ไปดูพี่เลย
ฮะ ดูพี่อยู่นู่นนะ เห็นไหมพี่บอกแล้วมันเป็นลูกน้องพี่แล้ว ขนาดพี่ไม่อยู่ยังไปหาพี่เลยนะ ไกเตอร์ใช่ไหม มันขับรถได้ไป จักรยานคอหักนะ
เดินเดินเดิน
เดินไปโอยองนะ ฮะ นี่เอาไปกินไป
โอ้ ได้มาจากไหนนี่
นั่นแหละ
ก็ไปเมื่อกี้แหละ
ถือด้วยถือด้วย จะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จเร็ว
ถือด้วยครับ พูดสิ
เลือกครับ
เออ
น้อง
เดี๋ยวให้ต้นกล้าจัดการเลย
ไม่มิโก
เออ
แกงโก
ทำใหญ่นะไอ้ต้นกล้าน่ะจะโดน เปิดทำโชว์กล้องเนาะ
<laughs> พี่แซมก็พอพี่แซมเนาะเปิดให้มันเปิดได้ดูเนาะโอ้
<laughs> ยับเลย
เป็นไงคลิปมันจะเหลือง
ติดไหมไม่เหลือ
โอ้รีบมาไอ้โต มีคนมา
อืม อืม
ไอ้ก็โทรไปแบบตื่นตัวเนาะผมก็เอ้า อะไรวะผมไปทำอะไรผิดล่ะ
อืม เออ
ตอนแรกเขาจะกลับแล้วกูบอกว่ารีบมารีบมา
นี่ถึงไฟแดงแล้ว ตอนโทรมา
ผมก็ไม่รู้ว่าน้องอยู่สายรู้ว่าอยู่สายสีแต่ไม่รู้สีไหน
อืม
อืม
ก็เลยโทรหามึงให้ มาคุยกับเขาเนี่ยแหละ
แหม เสียต่อกันดังระเบิดระเบ้อแล้วทีนี้
เย็ดแม่เออเย็ดกัน
ดัง ดังถึงระดับอำเภอแล้วเสียต่อเนาะ
โอ้ยเข้า
ใช่ไหม
เออ
กลุ่มไลน์อำเภออะจะ
เออ
เข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์อำเภอเนาะ
เหลือบ่
อืม
ก็เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มไลน์อำเภอไงที่เขาส่งไปนี่น่ะ
อืม เสียต่อเข้าไปอยู่ในกลุ่มไลน์อำเภอ พวกเองนี่มันสายบุญเนาะ สายบุญไหม
อืม
สายบุญแล้วก็
ถึงจะไม่ได้เอาอะไร
โต ไอ้ตอง
เมื่อวันที่สี่ก็
ไปช่วยแต่เราก็ได้ไปด้วยใจดิ
เอ๋
มันไปทำบุญด้วยใจก็ได้
เอ๋ อันนี้สร้างภาพมันนี่พี่ว่าเองสร้างภาพอ่ะ
ผมไม่ได้สร้าง
เจ๊จริงโว้
อืม
เองอะชอบสร้างภาพใช่ไหม
ใช่
ไอ้ตองใช่ไหมไอ้ตองก็ชอบสร้างภาพ
<laughs> ใช่
ไม่สร้าง
ใช่
กับไอ้ต่อใช่ไหมดีกว่าคนไม่สร้างแล้วไม่ทำอะไรเลยเนาะ
เนาะ
เออ
เนี่ย
เมื่อวันที่สี่ก็ไปช่วยอยู่
อะไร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 
<laughs>
อะไรอะไรนะ
ต้องคุยกับแกแล้วแกคุยไม่รู้เรื่องจริง
เออ
<laughs>
ไปปิดคลิปไปปิดคลิป
เอ้ยหวัดดี เอฟซีอะไรแล้วไป ไปจบคลิปเลย
ไป
เออ
<laughs> ไป อะไรนี่
เอา
พี่แซมก็ปิดวะ
เอ อปิดให้หน่อยเอาแล้ว
เอาปิดว่ะ
ก็ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้ก็ ก็ตามที่ผมพูดไปนะครับ เพราะว่ามีคนมาหาว่า ผมอ่ะ ที่ว่าผมไม่ช่วยบ้าน
ไปปีลูกสาวเขาเออ bye bye ครับสวัสดีครับ <laughs>
<laughs>